เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับไทยลีกฤดูกาลเอ่อที่เอ่อสองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับผมในสัปดาห์ที่หนึ่งนะก็ถือว่าเป็นวันอาทิตย์นั่นเองครับก็เมื่อคะเมื่อวานก่อนผมก็ได้ทำคลิปโคราชไปแล้ววันนี้เราก็จะมาทำภาพรวมกันนะครับอ่าที่มันไม่มีเตะสามคู่นะครับได้แก่เชียงราย บี ซี เทโรนะเชียงรายชนะไป หนึ่งศูนย์ ด้วยจุดโทษนะคู่นี้ผมก็ดู จังหวะที่มันได้จุดโทษด้วยนะครับซึ่งจังหวะนั้นนะผมว่า ไอ้กองหลังของเทโรอ่ะมัน คือไอ้ไอ้นั่นน่ะมันเสียจังหวะไปแล้วนะมันชื่ออะไรวะเกาหลีอ่ะมันเสียจังหวะไปแล้วครับแล้วมันเสือกไปซ้ำเฉยเลยทั้งที่ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรครับเสียจุดโทษอะเสียค่าโง่ไปเพราะของสมน้ำหน้าคุณก็คือเป็นใบเหลืองไป นะครับสำหรับเชียงรายนะแล้วหลังจากนั้นเกมมันก็ก็คือผมดูหลายๆจอครับมันก็เลยแบบผ่านๆบ้างเกมก็แบบจืดๆชืดๆนะครับนั่นแหละ แต่คู่นี้อันนี้ผมว่าแปลกใจแต่หรือว่ามันเป็นเพราะมันเจอสุโขทัยก็ไม่รู้นะพีทีประจวบนะครับทีมใหม่ของโค้ชโจนะครับอดีตโค้ชทีมโคราชนะที่ได้งานใหม่มาคุมพีทีประจวบครับโอ้โหทรงดีมากแต่ อย่าลืมนะครับว่าไอ้นี่มันสุโขทัยนะมันเป็นน้องใหม่หน้าเดิมเออมันทำให้ทรงดีมากและตัวผู้เล่นนี่ก็ถือว่าเสริมมาเยอะอยู่นะครับสำหรับพีทีประจวบก็ถือว่าทรงดีนะ ก็ถ้าเกิดว่าเก็บแต้มจากทีมทีมเอ่อพวกนี้ได้ทีมใหญ่แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแบบเสมอได้อะไรประมาณนี้หรือว่าแพ้ได้บางนัดนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเก็บแต้มจากทีมนี้ได้ยังไงก็รอดตกชั้นอยู่ดีแหละ ส่วนคู่ที่พูดถึงกันเป็นคู่สุดท้ายนะครับคู่เอ่อหนึ่งทุ่มนะก็จะเป็นคู่การท่าเรือกับลำพูนวอริเออร์โอ้โหแฟนบอลท่าเรือนี่เยอะมากแบบเต็มสนามเลยครับแบบเหมือนเก็บกดกันมานานนะเนื่องจากมันเปิดให้เข้าอ่า ดูแบบเต็มสนามนะครับซึ่งผมดูแล้วมันน่าจะมีแค่สนามเชียงเอ่อสนามการท่าเรือสนามเดียวเนี่ยที่มันแบบคนมันดูแบบดูเหมือนจะเต็มสนามหน่อย หน่อยนะครับเพราะว่าสนามอื่นๆนี่แบบมาตรการที่แบบเปิดให้แฟนบอลเข้าชมได้ครึ่งนึงนี่ผมพูดไปเลยครึ่งนึงก็คือเท่ากับเต็มสนามในมาตรฐานนะครับเพราะว่ามันเข้าไม่เต็มอยู่แล้วแต่ท่าเรือนี่เนื่องจากว่าสนามมันมีแค่ เจ็ดพันห้าร้อย ที่นั่ง นะน่าจะประมาณนั้นซึ่งมันก็เลยดูเต็มแต่โอ้โหเต็มนี่ก็ถือว่าเจ๋งมากแล้วนะครับสำหรับท่าเรือรูปเกมนะครับท่าเรือมาพร้อมกับโค้ชใหม่ป้ายแดงกับไทยลีกนะครับก็ ดูแล้วผมว่า ยังต้องจูนกันอีกหน่อยช่วงแรกหวือหวามากครับท่าเรือแต่ว่าอุ้ยมันจบไม่คมกันเองบ้างก็ยิงแบบหลุดเดี่ยวอะไรบ้างนะครับส่วนลำพูนวอริเออร์ทีมของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน เหมือนจะมารับหรือมันจะมาอะไรอันนี้อันนี้ก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนยังงงอยู่นะครับโดยเฉพาะครึ่งหลังนี่โอ้ครึ่งหลังนี่ลำพูนวอริเออร์นี่ แบบเปลี่ยนมาบุกแล้วนะซึ่งบุกดูได้ลุ้นกว่าทีม การท่าเรือเยอะท่าเรือ เอ่อช่วงท้ายนี่มันแผ่วแผ่วไปแบบ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรมันมันแผ่วไปนะครับเหมือนกับว่า เครื่องไม่ติดหรืออะไรเครื่องฟิตสตาร์ทติดยากอย่างนี้หรือเปล่าวะหรือว่ามันแบบของติดแค่สิบนาทีแรกแค่นั้นพอที่เหลือไม่รู้อะไร นะครับแต่ท่าเรือนี่ถ้าลำพูนวอริเออร์นะครับก็น่าจะเป็นทีมน้องใหม่ทีมน้องใหม่มันมันจะแรงอยู่แล้ว ก็คือ ทีมน้องใหม่นะครับมันจะแรงอยู่แล้วสำหรับ ทีมของลำพูนนะครับที่น่าจะมาแรงนะในปีนี้ ก็น่าจะอาจจะอยู่รอดตกชั้นได้นะรอดรอดจากการตกชั้นนะครับ ซึ่ง รูปเกมในวันนี้ของท่าเรือผมว่าค่อนข้างที่จะน่าผิดหวังนิดนึงแต่ไอ้อีชอบไอ้เบนเดวิด มานี่มันช่วยให้หวือหวาอยู่ครับแต่ว่า ทั้งการจ่ายทั้งการเอ่อ เลี้ยงโอ้โหความคล่องตัว skill ทักษะนี่สุดยอดมากครับสำหรับเบนเดวิดแต่ที่ผม เอ่อแบบไม่ค่อยชอบเลยก็คือแบบเวลามันมีลูกนึงมันยิงไกลอ่ะมึงไปต่อได้มึงไม่จำเป็นต้องยิงก็ได้นะ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภาพรวมไทยลีกตารางคะแนนครับเนื่องจาก บี จี ไม่ได้เตะนะ ขนาด บี จี ไม่ได้เตะก็ยังอยู่ไม่ใช่ลำดับท้ายนะอ่ะ บี จี ไม่ได้เตะนะครับทีมที่หนึ่งก็คือ พี ดี ประจวบนะตอนนี้เนื่องจากได้คะแนนสามลูกเลยนะ ก็ ที่สองก็แบงคอกนะครับยิงได้ผลต่างสองลูกนะที่สามก็เป็นบุรีรัมย์นะครับ อ่ะ ดาวซันโวนะครับสุภชัยใจเด็ดคู่กับโลชานะตอนนี้ ด้วยสองประตูนะครับผมเออ แล้วไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับรอดูไอ้ชลบุรีกับไอ้อะไรวะ บี จี เนี่ยโอ้โหคู่บิ๊กแมตช์ด้วยแต่บังเอิญไอ้ บี จี ครับไปเตะ เอ เอฟ ซี ก่อนนั่นเองครับผม ก็แต่ไทยลีกสัปดาห์นี้นะครับไม่มีใบแดงครับผมโอ้โหถือเป็นเรื่องดีมั้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทายว่าโอ้โหไม่ต้องก่อนหน้านี้ฤดูกาลก่อนนั้นไทยลีกนะครับมันมีใบแดงนะแทบจะทุกอาทิตย์เลย นะแต่ฤดูกาลนี้เปิดมานัดแรกไม่มีใบแดงครับผม